ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ วอนอย่าด่าหลังเล่าเหตุติดเล่นโซเชียลหนักมาก ยังคงร้อนแรงและเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างมากสำหรับเรื่องราวภายในครอบครัวของสาวติ๊กกับพระเอกรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามที่ถูกจับตามองจากชาวเน็ตในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะมีเรื่องเงินทองและลูกเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มีการวิจารณ์ถึงทั้งคู่ในแง่มุมที่หลากหลายตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวติ๊กเจ้าตัวก็ได้มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องโดยมีการลงคลิปกำลังออกกำลังกายอยู่พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าใจวันที่สองแล้วค่ะที่เริ่มสิ่งดีๆเชื่อว่ามีคนมองเห็นสิ่งดีๆที่ติ๊กทำอยู่และคอยให้กำลังใจเพื่อผลักดันให้ติ๊กได้ก้าวเดินต่อไปนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ในวงการทั้งสองท่านที่คอยให้คำแนะนำและตักเตือนติ๊กมาเสมอวันนี้ติ๊กมีสติมากขึ้นและกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าหนูจะดีขึ้นกว่าเก่าให้ได้ปลออย่าว่าติ๊กเรื่องเล่นโซเชียลเลยนะคะเพราะเป็นสิ่งเดียวให้วันๆของติ๊กไม่เงียบเหงาไม่ตัวคนเดียวอย่างน้อยก็มีคนทักทายไถ่ถามขอบคุณนะคะพอสาวติ๊กมีการลงโซเชียลไปก็มีชาวเน็ตที่เห็นข้อความก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลายทั้งให้กำลังใจบอกให้ทำเพื่อลูกบ้างก็บอกเข้าใจและแซะว่าทำไมต้องเล่นโซเชียลมากมายขนาดนั้นอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ